เวลาไม่ดุไม่อะไรอย่างนี้น่ารักกว่าเยอะเลย นม
ไปแกล้งอะไรมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
หกคนเองเหรอ
อ้า
เก้าแล้ว
โอ้ยมีตัว
20แล้ว
มีตัว เอาไงดีเนี่ย โอ้ยโชคดี
สวยเอง แม่งติด
AK เยอะมากเลย
ไม่มีกระเป๋ารถเมล์
มันล้มมันไม่ตายอ่ะ
อืมไม่ตาย
Watch out!
เอ้า
Watch out!
มันไม่ตายมันมีช่วยตัวเองเปล่าวะ เฮ้ย มันอยู่ไหนอ่ะ เอ้าทำไมกูไม่เห็น
I got supplies. Watch out!
อยู่ไหนอ่ะ
ของเบอร์สามหมวก
เพื่อนโดดลงมาช่วยหน่อยดิมันตัวเดียวโดดลงมาลุมมันเลยเหลือมันตัวเดียวเอง
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวลุมมันตัวเดียว
โอเค
ขวามือเข้ามาแล้ว
โอเค
มันอยู่ไหนอ่ะ
ตรงสโมกวะ
ตรงสโมกวะ
ไม่ขวามือ
ไม่ขวามือขวามือ
หลังกล้องนี้
หลังกล้องนี้
อ้าว
อ้าว
เพื่อนมาเก็บบัตรเกิดมาเก็บบัตรเกิดไปเร็วเดี๋ยวไปข้างหน้ามีคน
มีลงมาเพิ่มมีลงมาเพิ่ม
มีลงมาเพิ่มมีลงมาเพิ่ม
เพื่อนมาเก็บบัตรเกิดกันก่อน
I got supplies.
เอดับไม่มีคนเล่นเหรอเฮ้ยมีคนมา หน้า มีคนเล่นเอดับเหรอเดี๋ยวผมเล่นเองก็ได้
เพื่อนเล่นไหม
เบอร์หนึ่งจะเล่นเหรอเบอร์หนึ่งเล่นเลยเอดับ
ไม่ถ้าเพื่อนเล่นก็เล่น
ใครจะเล่นเล่นเลย
ไม่
ไม่ผมไม่เล่นผมไม่เล่น
มันคือปืนอะไรอ่ะ
มี M4 ป่ะใครเจอ M4 บ้าง
AW
ใครที่เอาเอดับไปเอาคูณ8ไปด้วยเบอร์ไหนเบอร์ไหน
อ๋อ
ยังไม่มีเลยเนี่ย
อ๋อ
อยู่ที่ผม
อยู่ที่ผม
เบอร์สองเบอร์สองเอา
แต่ผมเล่นสไนไม่
เอดับเอดับ
แต่ผม
เป็นนะ
เอ้ยไม่ใช่
เล่นสไนไม่เป็นนะ
มีอู
นี่คูณ8คูณ8ให้ผมเล่นปะล่ะเพื่อนเล่นปะ
อันนี้นี่ไงผม
อันนี้นี่ไงผมโยนให้ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เบอร์หนึ่งอะงั้นเอาคูณ8ไปด้วยเบอร์หนึ่งอะ
โอเค
คูณ8คูณ8นี่
ยังมีอีกเหรอ
ยังมีอีกเหรอ
อยากได้ M4 อะผมยังไม่มี M4 ใช้เลยอะ
เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมบอก
มันอยู่รอบนอกว่าเพื่อนไอ้พวกนั้นอะ
เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมบอกเนี่ย
เพื่อนก็ไม่มีกันหรอ
ไม่มีครับผมยังถืออูซี่อยู่เลยเนี่ย
ไม่มีครับ ผมยังถืออูตี้อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเจอละได้ละได้ละ ไปเพื่อนบินกระเบนขึ้นไปข้างบนดีกว่ามันยิงกันอยู่ข้างบนอ่ะ ไปฆ่ามันต่อ
ขาดแม็กอะ
แม็ก50ก็ได้ปะ
แม็ก50ก็ได้ปะ
ฮะ
แม็ก50ได้ไหม
แม็ก50ได้ไหม
เพื่อนมีกระเบนกันปะบินขึ้นไปข้างบนกับผมหน่อยดิเฮ้ยได้ M4 ละใครยังไม่ได้
อ่ะเอาแม็ก
พาทุกคนพร้อมยังเดี๋ยวพาไปยิงคน
ไป
ไป
ขี่กระเบนขี่กระเบนทุกคน อยู่ข้างบนนะ มาใครจะนั่งกับผมคนหนึ่งมา ขี่กระเบนขี่กระเบนเบอร์หนึ่งมีกระเบนกันปะน่ะ
มี
มี
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะโยน
อ่ะ
อ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมามันยิงกันอยู่ข้างบน
เอาเอา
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 เอา
อะไรวะเนี่ย
เอา
ฮะ
เอา ไป
ขึ้นยัง
ไปขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
ไป
เออ
พาขำอยู่เรื่อย
ปลาขับไม่อยู่ด้วย
อันนี้คืออะไร
เออคืออะไรวะ
เออคืออะไรวะ
สี่เหลี่ยม
ที่เดียว
ลองว่ายน้ำเข้าวะ
เอาไว้น้ำเข้าวะเอาดิ
เปิด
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 ไปกับเพื่อนเลย
ไปกับเพื่อนเลยก็ได้
เออมาไป
เฮ้ยมาไปคันรถเลย
ตายหมดแล้วเหรอ
ยัง
ยังกูเนี่ยล้ม
ยังกูเนี่ยล้ม
หลังกำแพง
หลังกำแพง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Thank you.
มีมาอีกแล้วรถ
มีไหมอะรถ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
พาเพื่อนขี่กระเบนไปที่อื่นมันปะ
ไป
ไป
กระเบนอยู่กับน้อง
เราเป็นอยู่กับน้องปะ
อยู่นี่อยู่นี่ มาดิมาดิ
บนหลังคาก็มีกระเบนตัวหนึ่งอะเบอร์หนึ่งรับเบอร์สองไปเอากระเบนบนหลังคาด้วย ออกไปแล้วนี่หว่าปะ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  อยากไปร้านค้าก่อนวะเพื่อนแต่ไม่เอาเดี๋ยวเข้าไปยิงคนหาของเอา
มี airdrop ข้างหน้า
มี airdrop ข้างหน้า
มีตัว
มีตัวบังเพื่อน
หมดยัง
หมดยังเพื่อน
หมดยังเพื่อน
เห็นตัวเดียวอ่ะเพื่อน มีใครเห็นอีกปะ
จะมีตัวเดียวไง
มีตัวเดียวเนี่ย
ในยาร์ดอะมีคนแน่ปะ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  แป๊บนะ ปะบินไปในยาร์ดกันดีกว่าน่าจะมีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนู้นตีหนึ่งตรงนู้นตีหนึ่ง
ไปดีปะเอาแม่งเลย
อยู่บ้านเห็ดบ้านเห็ด
อยู่บ้านเห็ดบ้านเห็ด
เนี่ยเพื่อนเห็นคนปะ ชั้นสองมีคนนั้นอ่ะ ผมช่วยยิงอยู่ชั้นสองอ่ะ หมดปะ
หมดหมด
หมดหมด
I got supplies.
เวทีเก็บของก่อน
เกือบเหมือนกัน
เกือบเหมือนกัน
I got supplies.
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนกล่อง
เราต้องไปเปลี่ยนกล่องกับเปลี่ยนหมวกนะ
ลูกเขียวหมดเลย
เกี่ยวหมดเลย
ใช่
เอ้ยมีรถ
ใช่ใช่
มีรถ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ล้มหนึ่งตายห่าหนึ่ง
ล้มหนึ่งตายหาหนึ่ง
I got supplies.
ลูกเขียวขาดแคลน
เกี่ยวค่ะ
เดี๋ยวไว้ทางคาก็ได้
เราไปทางคาเขาแล้ว
เอาเกาะแตกนะ
เอาเกาะแตกงั้น
I got supplies.
อุงเอาเป็นมา
เดี๋ยว
คงมาเป็นมา
โอเคโอเคเดี๋ยวขี่
โอเคโอเคเดี๋ยวขี่ว่าวไปรับ
มันเหมือนว่าวมากกว่า
มันเหมือนว่าวมากกว่า
เออเนาะ
เออเนาะ
มาขึ้นว่าว
มาขึ้นว่าวมา
ก็คิดอยู่มันเหมือนอะไร
ก็คิดอยู่มันเหมือนอะไร
บอกแล้ว
บอกแล้วมันคือว่าว
ไปสี่เราเข้าพร้อมกันเราเข้าพร้อมกัน
Marked a location. Marked a location.
ปะ
เดี๋ยวตามไปนะเพื่อนขอ
เดี๋ยวตามไปนะเพื่อนขอซื้อ
เฮ้ยมีตัวเหรอ
เฮ้ยมีตัวเหรอ
มีอีกนะอยู่บนหลังคาใหญ่อะ
Watch out.
Watch out.
ป่ะโอ้
เบอร์สี่มาเบอร์สี่มา เบอร์สี่มีกระเบนมะ มีกระเบนป่ะเบอร์สี่น้ำมันหมดวะเนี่ยกระเบนหาอะไรไม่รู้มีน้ำมันด้วย
ไม่มันเป็นเหนื่อย
ไม่มันเป็นเหนื่อยไงกระเบนเหนื่อยไง
อ๋อ
มันคือว่าวนะเพื่อน
มันคือว่าวนะเพื่อน
บนเขาบนเขา
บนเขาบนเขา
เห็นไหมวิ่งวิ่งอยู่น่ะ
เห็นไหมวิ่งวิ่งอยู่น่ะ
ผมไม่มีสโคป
ผมไม่มีสโคปเอาเลย
เห็น ทนายเป่าหัวมันหน่อยดิ
มันไม่โผล่อะ
ทีเดียวก็ตาย เออนั่นแหละ หวานเจี๊ยบ เบอร์สี่มีกระเบนอีกเปล่าอะกระเบนเราหมดแบตหมดว่ะเพื่อน
เออก็มีล็อก
เออกระเบนเราก็ไม่เบื่อแล้วอะเพื่อน
เอ้ย
ไม่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
มันอยู่ชั้นล่างเหรอเบอร์หนึ่ง
หลังไหนหลังไหน
ยังไม่เห็นตัวเลย
หลังไหนหลังไหน
น่าจะ
ล้มล้มล้ม
ล้มล้มล้ม
ตายห่าตายห่า
ตายห่าตายห่า
จะกู้
จะกู้
สรุปอีอุ๋งได้
สรุปอีกนะ
ใครมีกระเบนอีกบ้างอะกระเบนผมแบตหมดแล้วอะ ผมขอนั่งไว้ด้วยเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยมี
มีปะ
มี
ปาให้เพื่อนเลย
มีปะปาให้เพื่อนเลย
เอาเลยเพื่อน
อะไรเพื่อน
ไอ้มาใครจะไปกับผมคนหนึ่ง จะพาไปสเกิร์ต เบอร์สี่ไปเหรอมา
อุ๋งเก็บกระเบนยัง
ผมเก็บกระเบนยัง
ไหน
ไหน
บนหลังคาไง
บนหลังคาไง
เออ
เออ
อ๋อ
นี่ไงไม่เป็นไร
นี่ไงไม่อะไรไม่อะไร
เอามาละเอามาละอ่ะ
เอามาละเอามาละอ่ะขึ้นมา
แป๊บนะอยู่ไหน
อยู่ไหน
นั่นแหละลงมาเลยลง
นั่นละลงมาเลยเดี๋ยวรับ
เบอร์สี่ช่วยมองบ้านขวาหน่อยผมว่าน่าจะมีคนนะ มีรถทิ่มอยู่ เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว
มี
มี
น่ะขับรถไปทางซ้าย
น่ะขับรถไปทางซ้ายปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเฮียโดนลัดคิวโหเอ้ย
นั่นไงกระโดดลงมาพอดีเลย
นั่นไงกระโดดลงมาพอดีเลย
โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้โหโดนล้านคิวไปสองคิวไอ้ห่าเอ้ยในบ้าน
แบ่งๆกันเพื่อน
แบ่งๆกันเพื่อน
โดนลาจากตีอื่นเนี่ย
โดนล้าจากตีอื่นเนี่ยดิ
เหรอ
I got supplies.
อืมถ้าเป็นเพื่อนตัวเองอะได้อยู่ถ้าเป็นเพื่อนตัวเองอะคิวไม่เป็นไร พี่ต้องหาเปลี่ยนปืนแล้วอ่ะ พี่กระสุนผมลูกกระสุนหมดอ่ะ
ใช้ลูกกระสุนอะไรครับ
ใช้ลูกกระสุนอะไรครับ
ใช้ลูกกระสุนม่วงเพื่อนพี่กระสุนนะ
อ๋อ
อ๋อ
มันหาซื้อที่ไหนเพื่อนรู้ป่าวะ
ไม่นะส่วนใหญ่มันดับ
ไม่นะส่วนใหญ่มัน drop จาก airdrop นี่
อืม งามไส้ละ AK ก็ได้ ไปดีกว่าเพื่อนปะทุกคนไปกันดีกว่า
ไป
ไป
เอ็ง
เอ็ง
เอ็งมารับผมอุ้มหน่อย
เอ็งมารับงูหน่อย
ไปกันเถอะ เอ้ยข้างหน้ามีตัว
ไปข้างหน้าเป็นตัว
ไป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 สี่ปะ
อีอุ่งได้อีกแล้ว
ได้เลย
ว้าว
ว้าว
แค่นี้เดียวเราจะได้กินไก่แล้ว
เป๊ปซี่ห้ากระป๋อง
เป๊ปซี่ห้ากระป๋องเลยอ่ะ
มี15 อันแล้วนะ
เฮ้ยมันยิงกันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เหลือหกตัวแล้วเหรอ
เหลือหกตัวแล้วเหรอ
ใช่เหลือแค่สองคนอ่ะ เมื่อกี้มันยิงกันอ่ะยิงกันตรงไหนวะเนี่ย
ตรงนี้มีรถ
พวกมันเดียว
เออเดี๋ยวขับรถเอาก็ได้
เออเดี๋ยวขับรถเอาก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ว่าวเราจะไฟฟ้าหมดแล้ว
ว่าวเราจะไฟฟ้าหมดแล้วนะ
เออว่ะ เอามาขึ้น
บักกี้อ่ะ
บักกี้อ่ะ
เออยิงกันที่ไหนวะเนี่ย
บ้านนี้ปะวะ
บ้านนี้ปะวะ
โอ้กระเบนแบตจะหมดแล้วอ่ะอยู่ไหนวะ
เจอละอ่ะ
เจอละฝั่งต้นไม้
ล้ม
ล้ม
ล้มปะเออ
ล้มปะเออล้ม
ตีนเนี่ยนะล้ม
เออ
เออ
อยู่ตรงเนี้ย
อยู่ตรงเนี้ย
Watch out!
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
We're the best.
อุ้ย
อุ้ย
ซีซั่นนี้ท่าเต้นเท่ว่ะ
ซีซั่นนี้ท่าเต้นเท่ว่ะ
ลำไยไหทองคำมาก
ลำไยไหทองคำมากเลย
โอ้โหอย่างหน้าห้านอ่ะ
โอ้โห อย่างน่าห้านอ่ะ
PUBG รถแห่
PUBG รถแห่